ใครมีปัญหาผมร่วงฟังทางนี้จ้าทุกคนค่ะก่อนที่แม่ปุ้ยนะคะจะนะคะได้ผมทรงนี้มานะคะคือผมร่วงไปทั้งศีรษะเลยนะคะเพราะว่าอะไรคะทุกคนเพราะว่าให้ยาเคมีบำบัดนั่นเองนะคะแล้วทีนี้นะคะตอนนี้คือผมเริ่มเกิดแล้วนะคะบอกเลยว่าผมสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพผมไม่ว่าจะเป็นคันหนังศีรษะรังแคผมร่วงผมบางศีรษะล้านนะคะแม่ปุ้ยมาบอกนะคะวิธีการนะคะที่จะทำให้แก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะคะ ข้อที่1เลยนะคะก่อนที่จะสระผมนะคะให้ล้างผมก่อนนะคะล้างยังไงนะคะทุกคนก็เอาน้ำเปล่าล้างอาจจะเป็นฉีดนะคะเป็นแบบฉีดหรือว่าเป็นฝักบัวก็ได้หรือว่าเป็นขันน้ำธรรมดานี่แหละค่ะล้างแล้วก็นะคะลูบนะคะผมและหนังศีรษะนะคะให้นะคะสิ่งสกปรกออกก่อนนะคะ2นะคะก็คือนะคะก่อนที่จะสระผมเวลานะคะเราได้แชมพูมาแล้วนะคะเราอย่ากดใส่หัวเลยนะอย่ากดใส่อย่างนี้เลยนะคะให้กดใส่มือก่อนนะคะกดใส่มือเสร็จก็ลูบก่อนนะคะเสร็จแล้วค่อยไปสระผมนะคะค่อยไปสระให้ทั่วนะคะทุกคนนะแล้วเวลาสระพยายามอย่าเกานะคะอย่าเกาใช้เล็บเกาเนี่ยผมเอาเกาแรงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นให้ใช้ตรงบริเวณนี้นะคะบริเวณนี้อุ้งมืออุ้งนิ้วตรงนี้นะคะนวดแล้วก็สระนวดสระนวดสระโอเคไหมคะสระจนกว่าจะพอใจค่ะ 2-3 ครั้งได้ถ้ารอบแรกยังล้างออกมาแบบเฮ้ยยังดำอยู่อะรอบ2อะรอบ3นะคะอะเสร็จแล้วนะคะทุกคนขั้นตอนนี้ก็สำคัญมากๆนะคะก็คือขั้นตอนของการนวดผมจ้านะคะขั้นตอนของการนวดผมนะคะก็เอามาบีบใส่มือก่อนนะคะแล้วก็ลูบค่ะลูบแล้วก็ค่อยมานวดผมแล้วก็นะคะนวดนวดให้แบบนี้นะคะทุกคนนะเพื่อที่จะกระตุ้นการไหลเวียนที่หนังศีรษะนะคะการเกิดการหลุดร่วงของผมและหนังศีรษะได้นะคะขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการล้างผมให้สะอาดหมดจดนะคะทุกคนค่ะนะคะนี่แหละทำไมถึงเน้นย้ำว่าต้องใส่มือก่อนแล้วค่อยมานะคะใส่หนังศีรษะเพราะอะไรถ้าเทใส่ปุ๊บข้างบนเลยนะคะก็จะเกิดการตกค้างได้นะคะแล้วก็ไม่มั่นใจว่าเราล้างสะอาดไหมใช่ไหมคะก็ใช้เวลาล้างประมาณ 1-2 นาทีนะคะทุกคนค่ะล้างจนไม่มีฟองนะคะล้างจนไม่มีฟองเลยนะคะถ้าใครมีกระจกในห้องน้ำจะดีมากๆเราก็จะเห็นเลยว่าฉีดไปไม่มีฟองไม่มีฟองแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นล้างให้สะอาดเพื่อป้องกันการตกค้างนะคะของนะคะแชมพูหรือครีมนวดของเราเพราะถ้าเกิดการตกค้างแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นสูตรธรรมชาติหรือสูตรเคมีนะคะก็ไม่ดีทั้งนั้นนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่5นะคะก็คือนะคะการเป่าผมให้แห้งนะคะปัญหานี้ก็จะเกิดกับคุณผู้หญิงนะคะที่ผมยาวซะส่วนใหญ่นะคะก็คือแบบบางทีสระผมรอบดึกง่วงมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะเช็ดผมไม่แห้งหนังศีรษะยังไม่แห้งก็แม่ปุ้ยก็เป็นคนนึงนะคะที่เป็นแบบนั้นนะคะก็ปูผ้าขนหนูกับหมอนค่ะแล้วก็นอนลงไปนะคะแล้วก็พัดลมมาเป่านะคะตะแคงไปตะแคงมาปรากฏมันไม่ได้แห้งสนิทนะจ๊ะ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นปัญหานี้ก็คืออีกปัญหาหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดการหมักหมมหรือเกิดเชื้อรานะคะที่หนังศีรษะได้ การอับชื้นที่หนังศีรษะได้นะคะ ผมส่วนปลายอาจจะแห้งแต่ที่หนังศีรษะไม่แห้งเพราะเรานอนทับใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะ เป่าผมหลังจากที่สระผมแล้วนะคะ เป่าให้แห้งก่อนนอนนะจ๊ะทุกคนจ๋านะคะ หรือเป่าให้แห้งประมาณ 5 นาทีนะคะ หลังจากที่สระแล้วเป่าให้แห้งก่อนจะไปทำธุระอย่างอื่นนะคะ เรื่องนี้สำคัญมากๆนะคะ ถ้าผมแห้งหนังศีรษะแห้งก็ลดโอกาสการเกิดการอับชื้น การเกิดเชื้อราและปัญหาหนังศีรษะตามมานะจ๊ะ ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ กดใจเม้นแล้วก็แชร์นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้คนที่เรารักด้วยนะคะ